เข้าสู่ช่วงกับข้าวเจ้าของร้านกันค่ะเมนูวันนี้เหมยก็อยากกินปลาราดพริกค่ะไม่ได้กินมานานมากแล้วทุกคนส่วนมากกินแต่ปลากระพงคุณเหมยค่ะเหมยก็อยากมาถ่ายให้ทุกคนดูค่ะวิธีการทำปลาราดพริกของร้านเหมยเป็นยังไงด้วยปลากระพงที่ร้านอ่ะเราจะเลี้ยงเป็นๆนะทุกคนเราจะน็อกทุกสองชั่วโมงค่ะรอบละสามสิบตัวรอบละยี่สิบตัวนะทุกคนรับรองค่ะยังสดแน่นอนจะทำเหมือนร้านเก่าไม่ได้นะทุกคนที่มีออเดอร์เข้าเราจะตักเป็นๆทีละตัวแล้วมานั่งน็อกนั่งทำอย่างเงี้ยลูกค้าจะได้กินกันกี่โมงเราก็เลยน็อกไว้เลยค่ะทีละยี่สิบ
ค่ะ เรา
สามสิบตัวค่ะน็อกเสร็จเราก็จะขอดเกล็ดควักไส้ไว้ค่ะพอมีออเดอร์เราก็จะมาแล่ทำแบบนี้เลยนะทุกคนมันจะได้รวดเร็วค่ะเช่นเมนูนี้ใช่ไหมเป็นเมนูปลาราดพริกเราก็จะมาแล่แล้วก็ทอดค่ะพอทอดเสร็จแล้วเราก็จะจัดใส่จานเอาไปให้ครัวผัดอ่ะเขาทำน้ำราดพริกราดอีกทีหนึ่งนะทุกคนเราก็จะติดสกอตเทปไว้ใต้จานค่ะพอไปถึงครัวผัดเขาก็จะดูค่ะว่าเป็นเมนูอะไรแล้วเขาก็จะทำน้ำราดพริกค่ะเนี่ยมาถึงแล้วเนี่ยครัวผัดทุกคนเขาก็จะวางไว้ให้ครัวผัดเลยค่ะผัดเขาก็จะมาเตรียมน้ำราดค่ะน้ำราดเราเคี่ยวไว้แล้วนะทุกคนน้ำราดพริกเราก็จะออกเปรี้ยวหวานค่ะแล้วก็เค็มเผ็ดหน่อยๆค่ะตั้งกระทะให้ร้อนค่ะเอาพริกขี้หนูสวนค่ะแล้วก็กระเทียมค่ะทุกคนเอาไปผัดเยอะๆแบบนี้เลยค่ะมันจะได้เข้มข้นนะทุกคนแต่เราจะไม่ทำเผ็ดมากนะเหมือนเราเอามาทำให้มันอุ่นร้อนนะทุกคนพอร้อนแล้วใช่ไหมเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะมันก็จะหอมยิ่งขึ้นอีกนะทุกคนเหมือนเดิมค่ะก่อนเอาขึ้นเราก็จะสาดเหล้าจีนเพื่อความหอมค่ะแค่นี้เราก็จะเอาน้ำราดเนี่ยก็ตักราดตัวปลากระพงได้เลยค่ะทุกคนนี่ปลากระพงอ่ะด้วยความมันสดอ่ะทุกคนเนื้อมันก็จะใสๆบอกเลยอร่อยมากถ้าปลากระพงมันสดอ่ะทุกคนทำยังไงมันก็อร่อยค่ะทุกคนแต่อย่าทอดน้ำมันเก่ามากนะไม่งั้นมันจะเหม็นหืนค่ะนี่โรยด้วยใบโหระพาทอดกรอบค่ะแค่นี้เสร็จเลยกว่าเหมือนจะกินอ่ะผ่านไปชั่วโมงนึงอ่ะ
เนี่ยอย่าง ครัว ราดพริกตัวนี้ราคาเท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่นั่นแหละ
สามร้อย
อืมกินกับข้าว อันนี้ทำมานานแล้วเนี่ย หืมอร่อย
สามร้อยเก้าห้า
สามร้อยเก้าสิบห้าบาท ที่ร้านใช้ปลาสดมาก อืม น้ำปลาราดพริกอะเราจะตีไว้ ตีตอนกลางคืนตอนเช้าเอามาใช้ มันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะ เราก็จะใช้พริกสดเนี่ยแหละตีแล้วก็พวกซอสพริกน้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม อร่อยเป็นสูตรของทางร้าน กินได้ไม่เยอะอะ กรดไหลย้อนมาแล้ว แต่ก็กิน เพราะว่าเรากินแซ่บ ปลากระพงที่ร้านทำได้หลากหลายมากทุกคนแล้วแต่ชอบเลย ด้วยความปลามันสดอะทำยังไงก็อร่อย แล้วเราหั่นชิ้นแบบพอดีคำ เนื้อปลาเนี่ยทอดใหม่ๆไม่มีทอดทิ้งไว้นะทุกคน ทอดตามออเดอร์ ออเดอร์เข้าทอด ทำ เนื้อปลาสดมาก มาลอง